มาดูเที่ยวสุดท้ายของเรือในรอบแรกแล้วก็เป็นเรือในภาคเช้า เที่ยวที่เก้าท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของเรือเทพราชัน อยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือตะขาบเพชรอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน ถ้าถามว่าสองลำนี้ มีแต้มหรือยัง
ยัง
ยังทั้งคู่ครับ โอ้ดูสิว่าเที่ยวนี้เมื่อมีสองลำ ต้องมีแพ้มีชนะต้องมีใครที่จะสามารถเก็บแต้มได้สะกดคำว่าชนะได้เป็น
เพราะว่าเป็นเรือในสายบีมีเรือสามลำครับ
ใช่
เรือที่เต็งหนึ่งในขณะนี้ก็คือเทพนรสิงห์ มาดูเทพราชันกับตะขาบเพชร
ตัวใบที่สองนะอาจารย์
ชิงกันเป็นที่สองในสายครับอาจารย์ครับ ที่สองในสาย มาดูซิว่า
ตัว
ตะขาบเพชรกับเทพราชันนั้นใครจะเก็บสามแต้มเป็นที่สองในสายได้ เอาละครับอะไรอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับเพราะฉะนั้น เที่ยวนี้ เรือทั้งสองลำนี่ไม่ว่าจะเป็นตะขาบเพชรหรือว่าเทพราชันพี่น้องจากอุบลกับพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดใครจะเด็ดกว่ากันครับเที่ยวนี้
ครับมาดูเที่ยว ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับพายเที่ยวเดียวเข้ารอบครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าทั้งสองลำในแห้วมา คำว่าฉลุยยังไม่เกิด เพราะว่าเรือจำนวนน้อยนะครับได้เปรียบเรือสายโน้นครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าเรือสามลำนี่
สายโน้นต้องเอา ถึงดีกาครับสายนี้บอกว่าชิวๆครับ
เออ ชนะเที่ยวนี้เข้ารอบนะ
เอา เอาแค่เที่ยวนี้ก็พอครับ
ท่านอาจารย์อ่า
เที่ยวที่ผ่านมาแพ้ชนะก็ไม่ว่ากันโฆษณา
อ่าแต่เที่ยวนี้
เอาจริง
เอาจริงอ่าชนะไปเล่นถ้วยกอ
โอ้โห นั่นแหละครับท่านผู้ชม
นี่ คนเราดิถ้าเก่งแล้วต้องมีเฮงด้วย
โอ้
นะครับต้องมีเฮงด้วย
มัน มันอยู่ที่การวางแผนนะครับ นิ่งแล้ว ดูเที่ยวสุดท้ายครับในภาคเช้า ที่แน่ๆใครฉลุยเข้าเส้นยาแดงผ่าแปดนี่แหละเข้าอันดับสองครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าใครแพ้เลิกเถอะ
แอบลงไปเล่นถ้วยขอเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ไม่ต้องซื้อ เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับนิ่งแล้วครับตอนนี้ครับมองไปที่จุดปล่อยเทพราชันอยู่ในร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชมมาดูครับเที่ยวนี้มาเจอกับพยัคฆ์ร้ายตะขาบเพชรครับพี่น้อง
นิ่งแล้วโอ้โห มาเรียบร้อยครับเที่ยวสำคัญครับเที่ยวขัดใจแม่ขัดใจแฟนขัดใจพ่อครับท่านผู้ชมเพราะว่าแพ้ต้องไปเล่นในถ้วยอื่นแต่ถ้าชนะยังอยู่ใน original ของตัวเองดูสิว่าทะยานออกมาจังหวะนี้เขาบอกว่าถนนคดกำลังมีป้ายบอกจะเข้าออกบอกระยะพอกาดได้ใจมนุษย์สุดคะเนถึงเล่ไหนเหนือคาดหมายคิดไม่ถึงพึงระวัง
เอาเลยเยดูดีๆครับผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเรือดังเรือดีนะวัดท่าสะแบงตำบลมาบ้าครับท่านผู้ชมอุ้ยของดีพี่น้องเอ๋ยดูดีๆครับใส่เกียร์นี้ใส่กันมาแบบว่าใส่เกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองล็อกเกียร์สามตามด้วยเกียร์สี่บนพี่จี้กันมาใส่เกียร์ห้าของขาแท้ระเบิดเป็นไฟแล้วขนาดนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไประหว่างเทพราชันกับตะขาบเพชรท่านผู้ชม
มาดูดีๆไม่เห็นท่านผู้ชมเรียกว่าตะขาบเพชรวันนี้โอ้ยบินมาเหนือน้ำไม่ธรรมดาทีเดียวจะเอาคะแนนให้ได้จะหวังเอาคะแนนให้ได้ว่ายังไงเทพราชันเทพราชันพี่น้องจ๋าแม่พยายามคอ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 พยายามโอ้โหคอตะแคงไม่ไหวแล้วต้องคอทางตรงสายตรงแล้วพยายามเสดอเสดอพยายามเบียดขึ้นมาเอาแล้วเทพราชันจะเปิดไปไหมเอาแล้วพยายามเปิดพายไงมือพยายามดันขึ้นมาพยายามดันขึ้นมาเอาแล้วตะขาบเพชรตะขาบเพชรจ้าว่าไงดันมาดันมาใครเป็นใครเอาแล้วสู้ขี้สูสีเบียดเบียดกันมาสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัยโอ้โห
เข้าเส้นชัย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ต้องดูกล้องวิดีโอครับเที่ยวนี้ ดูแล้วดูอีกครับท่านผู้ชมแม่ เส้นยาแดงฝ่าแปดแล้วครับเที่ยวนี้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เก้าในสาย บี ระหว่างเทพราชันล่องน้ำ สีแดงพบกับตะขาบเพชรล่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง เทพราชันเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เส้นยาแดงผ้าแปดครับท่านผู้ชมโอ้ยขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ โอ้ย
จำ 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 จำ